โอ้ยเครื่องร้อนแรงอยากออกว่ะเฮ้ยคนไปไหนหมดวะเอ้าพี่
ไอ้น้องไปวัดเหมียนหน่อย
ไปดิ
เท่าไหร่
ห้าสิบ
เฮ้ยสี่สิบดิ
โอ้ห้าสิบเหอะ
กูเคยไปสี่สิบนะ
สี่สิบเหรอ
เออ
สี่สิบก็สี่สิบ ไปพี่รถแป๊บนึงสตาร์ทรถก่อน
จัดไป อืมเฮ้ยเดี๋ยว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 โหงใจเย็นจะเบิ้ลทำไมเนี่ยเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
ดับก่อนนี้ดับก่อนนี้
มีอะไรพี่
นึกขึ้นได้ว่ะซอยน้ำท่วมกูไม่ไปแล้วเดี๋ยวกูโบกเรือไป โชคดี
ฮะ พี่ พี่ยี่สิบก็ได้เรือที่ไหนมันจะมีอ่ะพี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่แอน แล้วสิ้นเดือนมันจะพอปะวะค่าเช่าห้องยังไม่มีเลยเนี่ย
เออดิวะแค่คิดเนี่ยทำไมเกณฑ์จะขึ้นอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย
มันจะไปเรืออะไรของมันวะ
โอ้
ดูดิแดดก็ร้อนอู้ โอ้ยยังตัวเหลือไม่มีตังค์เลยเนี่ย
ห้าบาทมีไหมถึงไหมวันเนี้ย
มีหรอก
โอ้
โอ้ไอ้นี่อีกแล้ว
ฟิวน้องแอนจ๋า
มึงอย่ามาทะลึ่งไอ้แชมป์มีอะไรมึงพูดมาเลยโอ้
เออน้องแอน เมื่อไหร่น้องแอนจะใจอ่อนเปิดใจให้พี่แชมป์คนนี้บ้างอะรับรองเลยนะเดี๋ยวพี่แชมป์เนี่ยจะเปลี่ยนทอมเป็นเธอให้เลย
พูดจาแบบนี้เนี่ยสงสัยอยากจะโดนไอ้กระแทกปากใช่ไหมฮะ
น้องแอนก็ พี่แชมป์ก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละคือพี่แชมป์หิวอ่ะอยากชวนไปกินอะไรแพงๆน้องแอนเป็นเพื่อนพี่หน่อยได้ปะ
เลี้ยงมาล่ะ
นี่น้องแอนพี่แชมป์เคยโกหกอาจารย์ฮะ
ก็ดีเหมือนกันเที่ยงแล้วหิวแล้วด้วยลูกค้าก็ไม่ค่อยมีเลยพักเนี้ยเดี๋ยวชวนเพื่อนแป๊บเพื่อนซีเว้ยไอ้ตัน
อืม
กินข้าวกัน
ไม่ไปอะ
เอ้า ไม่อ่ะมันยังไม่มีลูกค้าหรอกไปกินข้าวแป๊บเดียวเองเหนือมาแล้ว
โอ้ยไม่ไปไหนทั้งนั้นอะนี่ พกมากินเองนี่ข้าวส่วนพระองค์
อุ้ยนี่น้องแอน พี่แชมป์ฟังไม่ผิดใช่ไหมที่เพื่อนเราเนี่ยพกข้าวมากิน ไอ้ซันเองโตเป็นควายแล้วนะเว้ย
เอาไอ้นี่
ยังทำตัวเป็นเด็กอนุบาลพกข้าวมากินอยู่ได้
เออว่ะซันเอ็งไม่อายคนอื่นเขาวะพกข้าวกลางวันมากินแบบนี้ยังกับเด็กอนุบาลนี่ไปกินข้าวตรงนี้ไม่กี่บาทเองไม่มีตังค์ใช่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองไว้น้องเอ้ย
เลี้ยงเหรอตังค์ยังไม่มีไม่ไปอ่ะตัวเองไปเถอะเห็นหน้านี่ก็ไม่อยากกินแล้ว
น้องแอนช่างมันเถอะ ให้มันกินของมันไป เราไปกินของเราดีกว่าคืนมันไปเนี่ยมันสั่งไม่ถูกเราจะอายคนอื่นเขานะน้องแอน
เออว่ะก็จริงของมึงไหวแชมป์ <laughs> งั้นเอาอะไรปะเดี๋ยวซื้อมาฝากเอาปะ
ไม่เอาก็บอกมีข้าวอยู่แล้วเนี่ย
ฝากรถเลยนะ
เออ
ไปกันเลย
ขอให้ได้สักยี่สิบใช่ไหม
ไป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 
ไปไปแชมป์
ไปน้องแอนไป
เปลี่ยนทอมเป็นเธอโอ้ โบราณโบราณ สงสัยไม่มีลูกค้าเลยว่ะ ท้องร้อง ข้าวว่ะ อุ้ย โอ้ย สงสัยแกนะ โอ้ย มา นี่อาหารญี่ปุ่นโอ้โห เฮ้ยอาหารเกาหลีนี่หว่า อ่า เอ้ย เนี่ยของอร่อยไอ้สองคนนั้นไม่รู้จักหรอก อืม ยอด มา ลุย ร้อนยังวะ เอ้ย ลงเสร็จกี่โมงเนี่ยน้ำร้อนกูเนี่ย และ ยอดของความอร่อย ไป จัดเต็ม หนัก นี่ เอ้ย โอ้นี่แหละของแซ่บเฮ้ย โคตรประหยัด อือหือ ช้อนช้อน มันจะรู้เลยวะ แค่นี้เนี่ยไม่ถึงยี่สิบบาท กินอิ่มทั้งคืนทั้งวัน สุดยอด Mix and Match
อืมอ่า
โอ้ย โอ้ยน้องแอน อิ่มจังเลยอ่ะพรุ่งนี้ไปกินกันใหม่เนาะพี่จะง้อน้องแอนจนกว่าน้องแอนจะใจอ่อนกับพี่เลยนะ
อืมอืมแต่ว่าได้ดีของฟรีชอบอยู่แล้ว <laughs> ขอบใจ เฮ้ยซัน
ว่า
กินอะไรวะเนี่ย
ของอร่อย
ดูดิ
เฮ้ยยังกินอยู่เลย
เฮ้ย ข้าวกับเส้นมาม่าเนี่ยนะโหยกินไม่ได้ไงวะเนี่ยอร่อยเหรอ
น้องแอน อร่อยไม่อร่อยมันต้องกินแหละ ถ้ามันมีตังค์เนี่ยมันคงจะกินดีกว่านี้แล้ว นี่พี่แชมป์อยากกินอะไรก็ต้องได้กินไม่ต้องประหยัด
อืมอืม
แล้วเนี่ย พี่เห็นเนี่ยพี่ก็จะอ้วกแล้วซัน เหมือนอาหารหมูอาหารหมาเลยว่ะไอ้ซัน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยแชมป์
หมูจะเห็นภาพเลยวะ <laughs> อาหารหมูอาหารหมา
น้องแอน ไปตลกเพื่อนแบบนั้นได้ไงล่ะจ๊ะอื้อหือ
ขอโทษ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 ทีไว้เพื่อน
เอาเหอะ กูไม่โกรธพวกมึงหรอก คือช่วงนี้กูต้องประหยัดอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยจะค่าห้องค่าไฟค่าน้ำค่านู่นค่านี่ จะให้กินแพงๆก็ไม่ได้หรอกว่าแต่พวกเองอ่ะสนใจปะ
เออโอ้ยอิ่มแล้วโอ้ยกินข้าวสองจานแชมป์เลี้ยง <laughs> โคตรอิ่มเลย
แหม แหมแหมอิ่มแล้ว ไม่กินก็บอกมันไปจะไปบอกอิ่มทำไมล่ะจ๊ะ
อืม
เออเอาไป มึงไปได้แล้วไป
เออน้องแอนจ๋า
อืม
พี่แชมป์ไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แชมป์มาชวนใหม่นะจ๊ะ
เออ
ไปก่อนซัน
เฮ้ย
เอาปะ
อิ่มแล้ว
อร่อยนะเว้ย
กินข้าวมากะเพราหมูสับ
ไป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 เถอะ
ว้าว ไอ้ได้ตังค์หน่อยเว้ย
นางแอ
อุ้ยเจ๊ เจ๊ เจ๊
เออฉันเอง แกนี่หลบหน้าหลบตาฉันมาหลายวันแล้วนะ
เจ๊ขอผัดไปก่อนสักสามวันได้ไหมเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวฉันรีบหาเงินมาคืนนะเจ๊นะ
ไม่ผัดอะไรทั้งนั้นแหละไม่ส่งค่าเช่าฉันมาสองเดือนแล้วฉันให้เวลาแกหนึ่งชั่วโมงรีบไปเก็บข้าวของก็ย้ายออกไปซะไม่งั้นแล้วก็ฉันจะตัดน้ำตัดไฟแกไม่ก็เอากุญแจมาล็อกห้องเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยเจ๊เจ๊มาจุดสวยนะอย่าเพิ่งไล่เลยนะนะเจ๊นะเดี๋ยวหาเงินมาคืนนะเจ๊นะ เจ๊ นะเจ๊สุดสวยนะ เฮ้ย แจมเพื่อน แจมเพื่อนมานี่ดิ ขอยืมเงินหน่อยดิพอดีไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องอ่ะเจ๊จะไล่กูออกแล้วอ่ะน่าๆเดี๋ยววิ่งวินมาคืนฮะ
น้องแอนทำอะไรอ่ะ น้องแอน เสียเกียรติทอมหมดเกาะขาผู้หญิงแบบนั้นน่ะ เออแล้วอย่างพี่ก็ ให้ยืมเงินไม่ได้หรอกพี่ก็ไม่มี
เอ้า
ขอโทษนะน้องแอนช่วยตัวเองไปก่อนนะ
เอ้า
พี่ไปก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยไรวะไหนบอกว่าอยากดูแลไงวะโอ้โหเงินแค่นี้มาก
ไงล่ะ ไม่มีใครเขาช่วยแกได้หรอกนะรีบไปเก็บข้าวของแล้วก็ย้ายออกไปซะไป
โอ้ยเจ๊แล้วฉันไปซุกหัวนอนที่ไหนอะเจ๊ขอ
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
เออ
เอ้า โอ้โหเจ๊มาคนสวย นี่มีเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะเสียงดังเชียว
จะมีอะไรล่ะก็เพื่อนของแกน่ะมันไม่จ่ายค่าเช่าห้องฉันมาสองเดือนแล้วนะแล้วฉันก็จะให้มันออกเดี๋ยวนี้เลย
เจ๊เจ๊อย่าไล่มันออกเลยนะไม่งั้นน่ะมันไม่มีที่อยู่นะ แล้วเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจ่ายให้มันก่อนเดือนนึงแล้วกันนะโอเคไหม
เฮ้ย จริงเหรอวะซัน ช่วยจริงเหรอวะ
เท่าไหร่อะเจ๊
สามพัน
สามพัน
ก็ได้ แล้วที่เหลือแกรีบหามาคืนฉันนะ
ครับเจ๊ครับครับ โอ้ยซัน ขอบใจมากเว้ยเพื่อนเกือบไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วอ่ะ
เออเป็นเพื่อนกันต้องช่วยกันน่ะถึงบอกไงว่าให้ประหยัดอ่ะ
เออก็ประหยัดอยู่แต่ของมันอร่อยไง แต่ว่าวันเนี้ย ขอกินข้าวด้วยได้ปะ
ได้ดิแต่ ข้าวกับมาม่ากินได้ปะล่ะ
ได้ดิอร่อย
ได้ก็ได้โอเค
อืม
งั้นไปตามมานี่เดี๋ยวพาไปกิน
อืม
นี่
โอ
ของอร่อยเว้ยนี่
้
แกต้องลองกินดูเว้ยบอกให้
เอ้ย
อืมสุดยอดมา
มา
ลุย นี่จัดการให้ นี่ นี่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 
โอ้
เอาข้างในออกก่อนเออเทลงไปเลย
หืม
แซ่บเลยนะไง
จับเลย
นี่ลองดมดู
เฮ้ย
ไปตามด้วยนี่
เฮ้ยให้หมดเลยให้หมดมา
เอ อ จัดไปจัดไปนี่นี่อืมนี่ไง รอแป๊บ เติมข้าวไปอีกนะนี่
อืม
เติมข้าวอีกเนี่ยโอ้โหอิ่มทั้งวัน
เฮ้ย
เออ
ได้เลย
เอานี่ รอแป๊บรอแป๊บ น้ำกระเด็นใส่ด้วย
นี่
สน
สีน่ากินมาก
ของข้าอยู่นี่
เฮ้ยเก็บมากี่วันแล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย กินเช้ากลางวันเย็นเว้ย
อ๋อ
เอานี่เติมลงไปข้าวเนี่ย
หมดเลยปะขอหมดเลยนะ
แซ่บ เออ จะบอกอะไรให้นะ ต้องรู้จักวางแผนการเงิน ไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้อีกเนี่ยโดนเขามาทวงเงินทวงหนี้ทวงนั่นเข้าใจไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งจริงจังดีวะกินก่อนหิวไอ้ชนชนหน่อยไหม
มา
เอ้
เองลองกินดูนี่อาหารญี่ปุ่น
ย ขอซดน้ำก่อน
ในราคาประหยัดเออ
อืม อร่อยอืม
เออ
อืม
ไง